เตาห้าสิบบาท ถ่านห้าสิบบาทครับผมน่าจะอยู่ได้ทั้งคืนสำหรับคืนนี้เดินทางมาถึงหน้าที่พักที่เราจะพักกันคืนนี้แล้วนะครับก็คือผมเดินทางนะครับจากที่ ตัวเชียงรายนะครับตอนนี้ประเด็นหลักของผมเนี่ยผมต้องการที่พักที่สามารถมองพระอาทิตย์ตกดินได้เพราะว่าผมต้องการมาถ่ายรูปจากที่ผมถามชาวบ้านแถวนี้เราแวกแถวนี้เขาก็แนะนำให้ผมมาที่นี่นะครับตรงเพราะตรงนี้จะเป็นจุดที่ผมสามารถถ่ายพระอาทิตย์ตกดินได้นะครับแล้วก็ผมก็เลยเลือกมาที่นี่เลยแล้วก็จริงอย่างที่ผมว่าครับเพราะข้างหลังเนี่ยจะเป็นจุดที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วค่อนข้างมีวิวข้างหลังค่อนข้างสวยมากและนี่ก็คือ
เชียงราย
Good View Resort ครับผม บริการของเต็นท์ที่นี่นะครับของ Good View เนี่ยก็คือเต็นท์ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยครับก็คือเต็นท์ละห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเนี่ยพักได้สองคนแล้วก็ มีบริการเตาหมูกระทะให้ด้วยห้องน้ำสะอาดผมไปดูห้องน้ำมาแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายห้องน้ำให้ดูเอามาเรียบร้อยครับน้องจิ๊บเอาเตามาเรียบร้อยเตาห้าสิบบาท ถ่านห้าสิบบาทครับผมน่าจะอยู่ได้ทั้งคืนนะสำหรับคืนนี้ น่าจะฟินนะครับเพราะว่าอากาศดีมากตอนนี้ที่ผมอยู่เนี่ยประมาณ ห้าโมงครึ่งโดยประมาณครับอากาศน่าจะประมาณสัก กี่องศาดีวะ ยี่สิบแปดตอนนี้ประมาณน่าจะยี่สิบโดยที่โดยประมาณนะถ้าพูดถึงผู้หญิงมาสองคนมาได้ไหมมาได้นะครับคนเดียวก็มาได้เพราะว่าที่เนี่ยยิ่งมืดๆผมสังเกตดูเนี่ยเริ่มคึกคักนะจริงคนเริ่มเยอะมากเลย เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูนะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับผมว่าสาวๆมา มาได้อะสาวๆมาคนเดียวมาสองคนกับเพื่อนอย่างเงี้ยมาได้เลยไม่ต้องกังวลครับเพราะว่ายิ่งมืดเนี่ยก็คือยิ่งคึกคักครับมีนักท่องเที่ยวเดินทางมันมาตลอดวันนี้ไม่มีอะไรมากครับตอนกลางคืนตั้งเต็นท์เสร็จแล้วก็ทำหมูกระทะอะไรกินกันครับแล้วก็เดี๋ยวต้องรีบนอนครับวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้มีนัดที่จะต้องขึ้นไปชมที่ไหนวะที่
จุดชมวิวภูชี้ฟ้า
จุดชมวิวภูชี้ฟ้ารถขึ้นไปส่งข้างบนครับคนละหกสิบบาทใช่ไหม
ไปกลับ
ไปกลับคนละหกสิบบาทครับมารับตอนตีห้า ขึ้นไปชมข้างบนครับมาส่งอีกทีนึงไม่รู้กี่โมงก็คงจะตอนสายๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมกินเสร็จแล้วผมก็นอนแล้ววันนี้ไม่มีอะไรมาก
จริงๆแล้วเขาบอกให้เราไปจองที่เราถ่ายรูปใช่ป่ะแต่จริงๆอะคือคนขึ้นไปพร้อมกันหมดคงไม่ได้จอง
ใช่เขาบอกว่า
<laughs> เดินตรงไหนก็ถ่ายตรงนั้นนะคะ
หน้าคนน่าจะเยอะครับดูจากที่คนมากางเต็นท์กันแล้วเนี่ยครับไม่ใช่ที่ ที่ลงรีสอร์ทนี้อย่างเดียวนะรีสอร์ทอื่นก็น่าจะเยอะแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนเช้ากัน
น่าจะคับคั่งไปด้วยผู้คนเลยตรงนู้นนะครับน่าจะเบียดเสียดเราต้องไปถึงเราต้องไปตะกุยตะกายหาอยู่ข้างหน้าให้ได้ครับเพราะ
ทะเลหมอกจะมีไหม
ผมจะต้องไปถ่ายรูปทะเลหมอก แบตก็จะหมดแล้วครับไม่ตอนนี้ต้อง save แบตไว้ก่อนแต่เขามีบริการชาร์จแบตนะที่เนี่ย ตอนนี้เวลาตีสี่ครึ่งครับตื่นมาเรียบร้อยแล้วล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยเดี๋ยวกำลังจะไปขึ้นรถที่เขามามีมาบริการรับส่งนักท่องเที่ยวครับเขาจะมาจอดอยู่หน้าลานกางเต็นท์เนี่ยครับแล้วก็ ขับไปส่งเราข้างบนตรงจุดชมวิวแล้วก็รอรับนักท่องเที่ยวกลับมาค่าบริการก็อยู่ที่คนละหกสิบบาทไปกลับนะครับไปกลับคนละหกสิบบาทไม่แพงครับเดี๋ยวไม่ต้องเอารถไปเองแต่ไปถึงเขายังไงก็ต้องเดินอยู่ดีครับเพราะเขาจะไปส่งตรงจุดจอดรถแล้วเราก็ต้องเดินขึ้นไปอีกสี่ร้อยเมตรโดยประมาณใช่ไหมวะสี่ร้อยเมตรหรือเจ็ดร้อยเมตรนี่แหละ
ไปกลับ ประมาณที่เห็นป้ายประมาณสี่สี่ห้าร้อยเมตร
โอเค ไปเดี๋ยวผมไปขึ้นรถก่อนเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่ารถเป็นยังไงครับ นะครับมีรถ เป็นรถกระบะครับแล้วก็จะมีคอกใส่ แล้วก็มีที่นั่ง อย่างนี้ มีมารับหลายคันเลย ตอนนี้เราถึงที่จอดรถเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีเอารถมาจอดกันตรงนี้ครับ จากทางขึ้นมาก็ประมาณเท่าไหร่วะ
ประมาณสองโลได้มั้งจาก
ประมาณไฟฉายมา มีไฟฉายบริการขาย ยี่สิบบาทใช่ไหมพี่ ยี่สิบบาท มีถ่านอยู่นี้แล้วเรียบร้อย พร้อมใช้ ข้างบนมันมืดครับ
แล้วก็จากจุดตรงที่เราเห็นราคาเนี่ยค่ะเราก็เดินขึ้นไปอีกประมาณเจ็ดร้อยเมตร
จุดชมวิว ภูชี้ฟ้า เจ็ดร้อยหกสิบ เมตร เดินขึ้นครับ ด้วยบันไดนี้ ไป มาก็เอาไฟฉายมาด้วยครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียเงินซื้อ แต่ถ้าเสียเงินซื้อก็ได้นะ ยี่สิบบาท ไม่แพง
พร้อมถ่านก็โอเค
พร้อมถ่านครับ โอเค ตอนนี้มันยังไม่เห็นอะไร เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผม แกะจะมายากนิดนึงนะครับ เพราะว่าทางขึ้นเนี่ยมันเป็นทางที่มันเดินชันนิดนึงครับ แล้วก็ไม่มี บันได มันเป็นดินแบบนี้ อย่างนี้ครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างทิพย์
เสื้อกันหนาวต้องใช้กันเลยนะ
เหนื่อยไหม
โอ้โหหลุด
และจุดที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่มี นักท่องเที่ยวนะครับ มาถ่ายชมทะเลหมอกกันเยอะมากนะครับ ส่วนปลายยอดที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าภูชี้ฟ้า ลักษณะของภูชี้ฟ้านะครับ จะเป็นปลายหน้าผานะครับ ที่ชี้ขึ้นไปที่บนท้องฟ้านะครับทำให้ถูกขนานนามว่าภูชี้ฟ้านั่นเอง ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มารอกันเนี่ยนะครับ ก็คือจะมารอชมทะเลหมอกในตอนเช้านะครับ แล้วก็มารอชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้เห็นแสงสีแดงนะครับ ตัดกับเส้นขอบฟ้านะครับ แล้วก็มีทิวเขานะครับ ที่สลับกับทะเลหมอก บรรยากาศตอนนี้นะครับ ค่อนข้างสวยงามมาก ถือว่าสวยงามมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ปลายขอบฟ้าเนี่ยครับ สุดขอบฟ้าเลยตรงทิวเขาเนี่ยนะครับ นั่นคือประเทศลาวนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ถ่ายรูปเรียบร้อยเสร็จแล้ว เรามาถึงนี่ตั้งแต่ตีห้าจนตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยเจ็ดโมง
ไม่ใช่ตีห้าตีสี่ครึ่ง
ตื่นตีสี่ครึ่ง
เราตื่นตีสี่ <laughs> ใช่เรามาถึงตีสี่ครึ่ง
ตื่นตีสี่ ตื่นตีสี่แล้วมาตีสี่ครึ่ง ครับแล้วก็มาถึงนี่ถึงนี่กี่โมงอะ
เรามาถึงนี่ประมาณไม่เกินตีห้า
มาถึงนี่ก็ไม่เกินตีห้าครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนเดินกลับเนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายทางให้ดูว่า จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่ใช่คนที่ชอบถ่ายภาพนะ เขาจะขึ้นไปข้างบนกัน สังเกตนะครับ คือก็จะมีพวกน้องๆพี่ๆที่ไปถ่ายเซลฟี่ว่า คือผู้พิชิตภูชี้ฟ้า แต่สำหรับคนถ่ายรูปนะครับ ผมแนะนำให้มาตรงนี้ มันจะมีซอยเล็กๆข้างหนึ่งเดินเข้ามาเลย เดี๋ยวผมตอนกลับไป เดี๋ยวผมจะถ่ายย้อนกลับไป มันขึ้นทางนี้ได้ แต่ว่ามันค่อนข้างชัน เราจะไม่ไปทางนี้ครับ เราจะไปทางนี้ครับ ไป บรรยากาศสองข้างทาง ตอนกลางคืนเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่สังเกตมันจะไม่เห็นเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆจะมาทางนี้จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนึงแล้วกัน สมมติเพื่อนๆเดินมากลางคืนมันมืดใช่ไหม ตอนนั้นมันมืดมากเลย อ่ะ นี่คือทางที่เราจะลง มีหิน ปึ๊บ ถ้าเขาจะเดินขึ้นไปบนภูชี้ฟ้าตรงนู้นน่ะ เขาก็จะเดินขึ้นเส้นนี้ ปึ๊บ แต่ถ้าจะถ่ายรูปให้มันเห็นยอดภูชี้ฟ้า ให้เพื่อนๆเข้าซอยนี้เลย เดินมาจากข้างล่าง เห็นหินก้อนใหญ่ๆ แล้วเพื่อนๆเลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องขึ้นไปข้างบน เพราะถ้าขึ้นไปข้างบนมันจะเห็นแต่ หมอก ผมเนี่ยคือทางลง ดูดิ อุ้ย ระวังด้วยจิ๊บ ไม่ใช่ระวังจิ๊บล้มนะระวังกล้อง
เอาเอาไปสะพายเลยไหมจะได้ไม่ต้องห่วงกัน
ไม่มีใครสามารถเดินตรงได้นะครับก็จะเดินทางซ้ายทีขวาทีซ้ายกันเป็นปูเลย <laughs> เพราะว่าทางมันไม่ได้เรียบ คนแก่มาลำบากนะครับ ถ้ามีคนแก่มาด้วยเนี่ยผมแนะนำให้อยู่ที่รีสอร์ทก็ได้ถ่ายรูปสวยๆไปให้คุณแม่คุณป้าคุณตาคุณยายดู นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เป็น หนุ่มๆเนี่ยสาวๆมาเที่ยวได้ตอนนี้ก็รีบมาเลยครับเขาบอกว่า อย่ารอเที่ยวตอนแก่ครับเพราะคุณอาจจะได้แค่ไปเยี่ยวแล้วก็กลับไปขึ้นรถบัสครับผม นี่อีกหนึ่งที่นะครับที่ร้อยลี้ที่เด็ดนะครับอยากให้เพื่อนๆได้ลองมานะครับนั่นก็คือจุดชมวิวภูชี้ฟ้าครับหรือ
ที่เนี่ยนะคะ คือเขาบอกว่าอากาศเย็นตลอดทั้งปี แต่จริงๆช่วงเนี้ยถ้าเกิดมาคือได้เห็นทะเลหมอกทุกวันแน่นอน
นี่มีทะเลหมอกให้ชมแล้วนะครับแล้วก็วิวสวยด้วยข้างบนแต่ต้องแลกมากับการเหนื่อยนิดนึงนะครับก็คือเดินเจ็ดร้อยเมตรแล้วเป็นทางขึ้นแต่ว่าถ้าผมเปรียบเทียบจริงเจ็ดร้อยเมตรทางขึ้นทางที่เป็นทางชันจริงๆจะมีอยู่ประมาณสี่ร้อยเมตรในเส้นทางนี้นะครับสามร้อยเมตรจะเป็นทางเรียบที่เพื่อนๆเดินได้แต่แนะนำอย่างหนึ่งคนแก่มากๆผมไม่แนะนำให้ขึ้นมาดีกว่าเพราะว่าท่านจะเดินลำบากน่าดูเลยครับ ไป ไปเจอกันที่เชียงรายต่อเลยดีกว่าครับยังไม่รู้จะไปไหนต่อเลยนะตอนนี้
ไปหาอะไรกินก่อน
เออเดี๋ยวตอนนี้กลับไปที่ที่พักครับไปที่เต็นท์เราก่อนยังไม่ได้เก็บเต็นท์เลยเดี๋ยวไปทำอะไรกินกันที่นู่นแล้วก็ ว่ากันอีกทีนึงครับผมถ้าเป็นเต็นท์ของทางรีสอร์ทเองเนี่ยก็คือเต็นท์ละห้าร้อยนะครับในเต็นท์ก็จะมีอุปกรณ์เครื่องนอนให้ด้วยนะครับเต็นท์มาเองแบบนี้นะครับเขาก็จะคิดต่อคนครับคนละหนึ่งร้อยบาทต่อคนนะครับมีห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมครับห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำสะอาดน้ำแรงโคตรแรงเลย เออใช่ป่ะจิ๊บเนาะน้ำแรงมากเป็นน้ำอุ่นครับคือที่ไหนถ้าเพื่อนๆจะมาที่นี่นะครับก็คือที่ Good View ครับผม Good View ภูชี้ฟ้า กลับแล้วครับผมไปเชียงรายไปเที่ยวเชียงรายไปตัวเชียงรายต่อแล้วเจอกันที่เชียงรายครับผม